Waiting for you, my baby. I will be waiting, be waiting for.
ขอเสียงตบมือให้เขาหน่อยได้ไหมครับบ้านทุกคน
เซอร์ไพรส์มากนะคะ
เซอร์ไพรส์มากใช่ไหมผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับกำลังตื่นเต้นเลยเนี่ย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่รู้ล่วงหน้านะคะ
ครับผมไม่รู้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกันต่อก็จูบกันสักทีหน่อยได้ไหมครับ
จูบเลยจูบเลย
จูบกันจูบ
ปรบมือดังๆค่ะ
ใจมันมีดวงเดียวไม่ได้เป็นของใครฉันยังงงว่าให้จะไปเมื่อไหร เธอไม่อยู่อยู่ก็รักเธอ ใจเป็นลอยไปเองโดยไม่มีพิธีถ้าเธอไม่ต้องการช่วยห้ามฉันที มันยังไม่อยู่ก็เพราะรักกันกัน ยิ่งใกล้เธอยิ่งคิดไปไกล ฉันก็เริ่มหวั่นไม่บ่อยแต่ฉันก็เริ่มสั่นคิดถึงแค่ไกลๆไม่ต้องกลัวแค่คิดในใจ ไม่ผิดอย่างนี้ไม่น่าผิดคิดถึงบ่อยอย่างน้อยก็แค่ในหัวใจ แต่เธอไม่ต้องมารักได้ไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you แต่แม้ในใจยังไม่ฟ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 ัง
ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะคะ คุณกวินเนี่ยเป็นคนที่ครอบครัวอบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นพ่อบ้านที่ดี
ใช่ครับมีมีอะไรมากกว่านี้ไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
แต่ว่าแค่จะบอกว่า เราต้องมีความใจเย็นมากๆในวันที่เราพร้อมที่จะเสียสละ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งกันผมแนะนำได้ก็คือยอมครับ
อ่าขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณกวินอีกสักครั้งค่ะแต่คนเดียวเลยค่ะว่าเราจะมีศิลปินชื่อดังนะคะ มาเซอร์ไพรส์เจ้าบ่าวเจ้าสาวและก็ทุกคนค่ะ ในวันสำคัญที่สุดของการเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่นะคะ เหมือนค่ะวันนี้นะคะฝากไว้สามบทเพลงค่ะ ขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณกวินด้วยอีกสักครั้งค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ เอาเลยค่ะ กลับสู่โหมดของพิธีการสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะได้สนุกสนานกันต่อที่จะเกิดขึ้นในอีกสักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้ค่ะทุกท่านรู้จักเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ขอแนะนำประวัติเจ้าบ่าวซ่าแกรนด์วิวรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ และก็ปั๊มน้ำมันปตทคุณแม่อรวรรณบรรลือสิงห์สกุลค่ะ นักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงทั้งคู่ค่ะ เวทีถึงได้ลุกเป็นไฟเหมือนเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าเบื้องหลังความสำเร็จของลูกๆทั้งสองคน มีผู้อยู่เบื้องหลังคอยผลักดัน คอย support ลูกๆอยู่ตลอดนะคะ ดังนั้นในวันนี้ค่ะ ต้องเรียนเชิญคนสำคัญของลูกๆทั้งสองคน ด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ด้านบนเวที ไม่มีใครนะคะที่จะดีใจที่สุดเท่ากับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสี่ท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำที่สุดค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ คุณพ่อเจ้าสาวนะคะ เรียนเชิญค่ะ คุณพ่อตื้นตันใจนะคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ได้มาส่งนะคะ แก้วตาดวงใจให้กับผู้ชายก็อยู่กับเราด้านบนเวทีแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อคุณแม่อีกสักครั้งค่ะ ท่านประธานในพิธี ท่านเป็นคู่มงคลที่จะอวยพรให้กับเจ้าสาว ผ่านมาลัยมงคลที่จะสวมให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ ในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณสุพีพัฒน์จองพานิชท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และภรรยา ท่านอาจารย์ดลใจจองพานิชได้สวมมาลัยมงคลให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว เป็นคู่มงคลให้กับบ่าวสาวด้านบนเวที ท่านอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงเช้านะคะนะคะท่านวันนี้ค่ะท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านค่ะสองคนนี้นะคะสองท่านนี้ต้องเรียนแบบนี้ค่ะว่าท่านเป็นคู่มงคลจริงๆนะคะ ท่านอยู่เป็นคู่ชีวิตของกันและกันได้รับคำอวยพรจากท่านทั้งสองตั้งแต่ช่วงเช้าผู้ที่จะมากล่าวคำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว เพื่อเป็นสิริมงคลในวันเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ เรียนเชิญท่านเฉลิมฉัตรจันอินอดีตผู้ว่าการภาค สามสามศูนย์ โรตารี่สากลได้อวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
คู่บ่าวสาวซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในงานคืนวันนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มารวมอยู่กันณที่นี้ ผมมาจากกาญจนบุรีครับ คุณแจ้ซึ่ง มีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน โกเคนนะครับทั้งสองท่านก็ อยู่ในโรตารี่ซึ่งเป็นองค์กรที่เราช่วยเหลือผู้อื่นกันมาตลอด ท่านก็ติดต่อว่าอยากให้มาร่วมงานมงคลสมรสในวันนี้ผมก็บุ๊กวันไว้อย่างดีเลยเพราะว่าจริงๆโปรแกรมเดินทางก็เยอะวันนี้ตลอดทั้งวัน ก็ก่อนที่จะอวยพรก็อยากจะให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับลูกทั้งสองนะครับ ไปใช้ในการแรกนะครับอยากให้มีความรักต่อกันอยู่เสมอ เติมรักแก่เวลาที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันสามารถมาเปลี่ยนแปลงสอง อยากให้น้องทั้งสองมีความอดทน ความอดทนต่อความแตกต่างระหว่างกันสำคัญที่สุดนะครับน้องจะต้องเป็น กันและกัน จะไม่มีฉันไม่มีเธอมีแต่คำว่าเราเข้ามาแทนที่ ข้อสุดท้ายสั้นๆเลยนะครับต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและสามข้อนี้นะครับจะทำให้ชีวิตคู่ของเรา ยั่งยืน มั่นคงอยากจะเชิญพวกเราทุกคนที่ตั้งใจมาในงานคืนวันนี้ ร่วมอวยพรคู่บ่าวสาวของผมโดยกรุณายืนขึ้นแล้วขอน้ำขอให้น้องทั้งสอง ครองคู่กันอย่างมีความโตในธุรกิจที่ทำเป็นเมืองอย่างนี้ก็ขอให้มีความสุขรักกันอย่างนี้ตลอดไปครับ ใช่ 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 ขอบคุณครับทุกท่านขอบคุณครับ
ท่านค่ะวันนี้ท่านเสียนี่แหละค่ะ โรตารี่คนค่ะวันนี้เรา
ร่มเงาแห่งความดีงามร่มเงาแห่งความหวังร่มเงาแห่งความเป็นมงคลของแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยเสียงปรบมือเป็นพลังแก่คู่บ่าวสาวทั้งสองครับ ท่ามกลางสักขีพยานรักของเธอทั้งสอง เต็มเปี่ยมอบอวลด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่คอยเป็นเติมเต็มและให้กำลังใจเธอตลอดเวลา ให้นึกเสมือนว่า ค่ำคืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นที่งดงามในการสรรสร้างชีวิต ในการจรรโลงความงดงามของชีวิตของเธอ นะเพื่อความเติบโตต่อยอดให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคราใดก็ตามที่เธอประสบปัญหาให้นึกถึงว่าเธอยังมีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายคอยยืนเคียงข้างและผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายคอยให้กำลังใจเธอเสมอมานะจงทำให้ดีที่สุด สมกับค่ำคืนนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจรังสรรค์ความงดงามในค่ำคืนนี้ด้วยสุนทรีภาพที่งดงามครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอีกสักครั้งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านวัชรินทร์ ฟ้าสิริธรท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ ผม มาวิชรินทร์ฟันสกรนายกเทศมนตรีตำบลเกาะเต่านะครับก็คงจะมาไกลเนาะคนละความไหมวันนี้ลูกสาวพี่นะ ลูกสาวพี่ที่มาเป็นคู่ชีวิตน้องเนี่ยพี่ถือคติอยู่อย่างหนึ่งแล้วมันได้ดีจริงๆน้องจำพี่ไว้เถอะเชื่อเมียแล้วจะได้ดี พี่เอาไว้นะ พ่อน้องเนี่ยพ่อน้องแชมเปญก็ได้ดีก็เพราะเมีย เดี๋ยวกลับไปที่บ้านถามพ่อดูดีได้ดีเพราะแม่หรือเปล่าที่ไปใช้นะครับ ได้ดีเพราะเมียเชื่อเมียไว้ลูกนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เออนะคะนี่คือคำอวยพรและคำขอบคุณนะคะจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกาะเต่าค่ะท่านวัชรินทร์ฟ้าได้ดีทุกคนถ้าจริงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะเออนะคะถ้าจะจริงซะแล้วนะคะ และบนเวทีค่ะเป็นเวลาการจุดเทียนมงคลจุดแสงสว่างแรกให้กับชีวิตจุดเทียนเล่มซ้าย ที่เปรียบเสมือนครอบครัวของเจ้าสาว จากนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะเรื่องของการเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกันค่ะวันนี้นะคะเค้กที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ร่วมกันในการตัดค่ะเป็นเค้กที่ตั้งใจอยากให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมกันรับประทานอาหารมื้อแรกของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวรสชาติหวานแบบนี้ตลอดไปค่ะแล้วมาดูความน่ารักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะเจ้าสาวป้อนเออนะคะป้อนเจ้าบ่าวนะคะน่ารักนี่นะคะ ทุกท่านจะได้รับประทานอาหารมื้อแรกของเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะที่ร่วมกันประกอบขึ้นมาในวันเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ในวันนี้เลยค่ะนะคะนะคะดื่มพร้อมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะเพื่อความสุขของบ่าวสาวหมดแก้วค่ะ
อยากมี จนชั่วชีวิต โหยหาความรัก ไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา รักที่ เข้าใจ ถึงกัน ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ ระหว่าง
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด